ครับ
เสียงเกียนกลับมาอย่างฮัลโหล
แซด
ฮัลโหล
เศร้า
คือชุบกลับมาแล้วมันไม่ได้ยินเสียง
เออ
ที่ไม่ได้พูดหรือเปล่าหรือพูด
เขาพูด
ไม่ไม่ชุบแล้วไม่ได้ยินเสียง
หรอไม่ได้ยินเลยเหรอ
อืม
ไม่ดีเลยใช่
อืม
อ๋อ แล้วก็เป็นบั๊กกันดิ
ใช่อืม
น่าจะใช่
เขาไปแค่ไฟฉายดีกว่าจะได้มีมือว่างเยอะ
เฮ้ยมันต้องมีมือว่างด้วยเพื่อนๆเราขอ modern ได้ไหม
ๆจินจะ เมื่อกี้เขาเอาไอ้นี่ไปซาวแต่ก็ไม่ได้ใช้อะ
ที่ชุบไปไหนแล้วอะ
เอาเลยเอาเลยซื้อเลย
อยู่นี่
เอาได้เลยจิน
ใส่ฮักเกอร์นะ
เศร้าเกินเมื่อกี้
แล้วตะกี้ชานถือของเยอะปะ
ไม่นะถือแค่ที่ช็อตกับปืนอะแล้วเหมือนเห็นจินหยิบที่ช็อตมาแล้วอะแต่ปืนไม่รู้อยู่ไหน
ไม่นะหยิบมาแล้ว ใช่ ปืนนะจินน่าจะมือเต็มปะ จิน
ใช่ที่ที่ช็อตชานะเรากลับบ้าน แบบไว้ในไว้ในยานแล้วแต่ว่าปืนอะเราเห็นนะแต่เรากดหยิบกด
ไฟฉาย
E ไม่ได้อะรู้ทำไม
อืม
ใช่ใช่ฉันว่าเกมมันบักบักมันหยิบไม่ค่อยขึ้น
เอาใหม่ตอนนี้ แผนของเราคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
เมื่อกี้ไม่น่ากลับไปช่วยชาเลยน่าจะไปซะ
จริง
เออจริง
อุ้ยขอโทษ
อ้าวช็อต
เฮ้ยใครใครช็อตเราอ่ะใครช็อตเราอ่ะ
นั่นน่ะ
ลืมไปว่าเปิดทิ้งไว้
ใครอ่ะใครช็อต
เกิด
ขอโทษขอโทษ
เราอ่ะ
ช็อตเลย
ขอโทษ
โอ้โห
เจ็บไหม
ต้องทำร้ายกันขนาดนี้เลย
ขอโทษขอโทษลืมไปว่าเปิดทิ้งไว้แบบว่าหยิบใช้ง่าย
เราแบบหน้าแนบพื้นเลย
ออกมาแล้วก็ปักเลย
ถ่ายยังฮะ
ถ่ายแล้วตะกี้ถ่ายตอนช็อต
ขอบคุณนะ
คอนเทนต์สุด
ไม่ชอบผีแม่ลูกอ่อนมากับแมงมุมเลยเดินไม่ได้เลยอะ
จริงเราไม่ชอบแมงมุมอ่ะมันเดินไม่ได้อะ
ติด
อยากจะมีมีดมาตัดใยแมงมุม ชันช็อตใยแมงมุมให้มันขาดได้ปะ
ต้องลองอะ
ช็อต
แต่เมื่อกี้ฉันช็อตแมงมุมแบบนิ่งไปเลยอะทีหนึ่ง
ชัน เออใช่ เห็นอยู่แล้วจินก็พูดว่าหาถ่ายเซ่
เห็นอยู่ เออ <laughs> โมทำอะไรอยู่แอบอยู่หลังเสา
แล้วตอนนี้หาถ่ายอยู่
วี
เศร้ามากแบบผีแม่ลูกอ่อนมันค่อยๆเดินเข้ามาแล้วเขาถามหาว่ามันมุ่งมาทางเราหรือเปล่าคะบอกถอยหลังด่วนเลย ติดอยู่ในซอกกันสองคน
เราอยากรู้ว่า condition อะไรที่ทำให้ผีแม่ลูกอ่อนวิ่งหนีอ่ะแบบผีแม่ลูกอ่อนมันจะวิ่งหนีด้วยอะ
เกินระยะปะ
ไม่
มันอาจจะอยู่แค่แบบแป๊บเดียว ยี่สิบวิอะไรแล้วก็หนี
เฮ้ย นี่อะไร
คาโล
ซ้ายเหรอหรือตรงไปตรงไปตันใช่ไหม
ตรงไปตันค่ะใช่ ทางนู้นเป็นบันไดเพียน
อ้าวเหรอคะ จำทาง
ใช่ค่ะ
งั้นก็ตรงไปก็ได้
เราพอจะจำได้นิดหน่อย
นี่นี่นี่ประตูนี้ก็ได้ประตูใหญ่เอ๊ะหรือประตูขวา
ตัวใหญ่ก็ได้นะจำง่าย
ขวานี่ไปไหน มันเขาวงกตเลยทางนู้นดีกว่า จะกลับถูกไหมจิน
ๆตอนนี้ยังกลับถูก
แล้วข้างหน้าอีกอะ
ตรงอย่างเดียวเท่านั้น
ตรงโอเค เชื่อมือจิน แต่พอจินไม่อยู่แล้วเขาจะกลับถูกไหม
โอ้ยอย่าเลย
งั้นเลี้ยวหรือกลับทางเดิม
นี่ก็ถ้าเลี้ยวนี่ก็เดี๋ยวก็กลับทางเดิมแล้วปะ
โอเค เชื่อมัน
ใช่เหรอ
น่ากลัวแปลก
นี่ทางเดิมจริงมันไม่เหมือนทางเดิม
ๆแต่เดี๋ยวมันคงวน
ไม่ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็วนวะ
เราจะยังไงตรงไปหรือเลี้ยวขวา
แย่แล้ว กลับมาได้แล้วเนี่ย
ตรงไปแล้วกัน
ตรงไปอีกไหมจิน
ที่ไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย อะไรอยู่ที่พื้น
เดินตามจินมา
เออ
แมวชานเจออะไร
เจอเจอเจอ เจออันเนี้ย
ว้า
เนี่ยก็จะกลับมาที่เดิมแล้วนี่ใช่ปะ
เออไม่รู้อะ ขึ้นไหมหรือยังไงหรือไปต่อ
อ๋อไม่นี่บันไดใหม่นี่บันไดใหม่นี่บันไดใหม่
แล้วไปต่อไหมนะ
ได้
บันไดใหม่คืออะไร
ก็ไม่ใช่บันไดที่เรามา
บันไดใหม่นี่คือถ้าเดินแล้วเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเพื่อนจะไปเจอบันไดเก่า
อันนี้คือทางเก่าเนี่ย
ข้างหน้าในทางเก่า
ไม่เจอสักตัว
อืม
หรือเปล่า ควรจะใช่นะ
ไม่รู้แล้วอะ
เฮ้ยมีของ
ไหน
เก็บเลย
เจออะไรครับ
flashlight ถูก
โอโด
flashlight ถูกๆหนึ่งอัน
เช่น เราจะเลี้ยวซ้ายหรือตรงไปหรือเลี้ยวขวาหรือยังไง
มันครึ่งหนึ่งแล้วนะ
นั่นสินะ แต่ไม่เจอตัวอะไรเลย
เลือกขึ้นแล้ว งั้นหาทางกลับก่อนไหม
ขึ้นไปข้างบนไหมมันอาจจะอยู่ข้างบน
กลับไปข้างบนเถอะ ทางนี้ออกทางกลับไม่ใช่หรอ
จะได้กลับมา เดี๋ยวกลับมา
ใช่
อืมกลับทาง
ได้
เหรอจิน
ไหนนะ
ตรงไปทางนี้คือทางแคบๆเมื่อกี้ใช่อันเนี้ย
ไม่มั่นใจ
ที่จินไม่ได้เข้าไปเนี่ย
ควรจะใช่ ใช่ใช่
งั้นแสดงว่าเราต้องกลับแบบตรงไปแสดงว่าประตูนี้
เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัวได้ไหมมีตัวได้ไหม ตัวแขนยาวตัวแขนยาวฮะ
ตัวอะไร
นะตัวแขนยาว
มันโดนทีเดียวตายดิตัวเนี้ย
ไหนอะ แต่เราต้องกลับบ้านทางนี้อะ
อยู่หลังประตูแล้ว พอแล้วปิดประตูขังมัน
ไม่แต่เราต้องกลับบ้านทางนี้
อ้อมได้ปะ ไม่เป็นไรอ้อมได้ปะ
ซ้ายได้ไหมออกซ้าย
เราอ้อม อ้อมน่าจะได้นะลองออกทางนี้ไหม
อ้อมซ้าย อืม
อ้อมซ้ายโอเค
ซ้าย ซ้ายแล้วตรง ตรงแล้วซ้าย ห้องเดิม
นี่ไงตะกี้จินก็มาทางนี้นะ
ใช่แล้ว
อ๋อ
นี่ก็คือออกทางเดิมออกประตูประตูเอ้ยบันไดอีกบันไดหนึ่ง
โอเคงั้นกลับก่อนไหมออกซิเจนน้อย
เออไปอีกบันไดก็ได้ อืมไปอีกบันไดก็ได้
ได้
ไปถ่ายที่บ้านเถอะทุกคนหมายถึงที่ยานเรา
เฮ้ยเฮ้ย ผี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 
ตัวอะไร
ทุกคนระวังผี
กลับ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 
พอมดพอมด
กลับกลับกลับเราโดนยิงหรือเปล่า
ยืนยันตัวตนยังผี ถือปืนอันใหญ่มาก
งั้นกลับทางไหน
เฮ้ยฮานี่ตัวอะไรไม่รู้อะนี่ผีใหม่นี่ตัวอะไรไม่รู้อ๋อไม่ใช่นี่ของ
ไม่รู้ดิ
ผีปืนมาแล้ว โดนยิงโดนยิงผมโดนยิง ผมโดนยิง
อ่า รอดปะนะหารอดปะ ดูจากทรงแล้วไม่น่า
ไม่รู้ นั่นน่ะดิ เฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าพวกเรา
มันมาทางนี้ซ้ายเธอ เฮ้ย หยิบของ
เฮ้ยเราหยิบไม่ได้ของเต็มอะ
เฮ้ยชันช็อตมันแล้ว
หยิบกล้อง โอ้ยไม่นะหาเซลฟี่อยู่
วิ่ง
กดยังไงให้เอาเซลฟี่ออก <laughs> ฮะ
กดอา
ก็เอากล้องไปฮะกล้องไป ฮะกล้องไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราหิวให้
แต่ฮะพูดไม่ได้แล้วว่าจิน
นี่นะกล้องนะ
<laughs>
เฮ้ยแมงมุมมันอยู่ตัวอะไรไม่รู้อะหายตัวได้ข้างหน้า
เฮ้ยหาหนีก่อน
เออ
เราติดอะทุกคน ตายตายเราตายนะเราตาย
ออกมาเร็ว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 กินออกมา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 กินออกมา
วิ่งวิ่งวิ่ง
ติดติด
ติดอะไร
โอ้
ไม่รู้ เดินมาได้
วิ่ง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 
นี่จินไปได้ได้
ฮะ
ใช่
โอ๊ย
ชันกอดเราหน่อยได้ไหมอ่ะ
โอ๊ยฮะ
ได้เอามา
โอ๊ย
นี่นี่
โอ๊ยฮะช่วยด้วย โอ๊ย
ใครบอกให้ช่วยด้วย
เทียน
โอ๊ย
ชันแล้วว่าพวกเราไปเอากล้องแล้วกลับกันเถอะ
ได้ เทียนจินมาเอาของก่อนเดี๋ยวจินมาเอาของก่อนจิน
เสียงซ่าอะไรดังมากเลย
ของเต็มมือ นี่เสียงเทียนอยู่เลย
จริงเทียน ไม่นะชันมีตัว
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวแขนยาว
จะวิ่งกลับไปช่วยปะ
หรือว่าเรากลับเลยแต่ไม่มีกล้องอ่ะแต่ไม่มีกล้องวิ่งสวนไปเหรอ
นั่นน่ะดิ
เสียงอะไรวะซ่ามากเลย
เสียงไก่เป่าโอ้
ไหนเทียนวะ อย่าดูดเรา ฉันช่วยด้วยมันดูดเรา โอ๊ยเลือดหมด
อ้าวปีไปไหนวะ โอ้ ไม่น่ากลับมาเลยออกซิเจนหมดตายละ เอานี่ไงเพื่อนมาชุบเลย เอานี่ไงฮะไปกลับบ้านกลับบ้านโอ้
โอ้ยตาย
ชุบมาออกซิเจนหมด
ภาพสุดท้าย
ใช่ออกซิเจนหมด
อ้าว
ชุบ
ปัญหาคือออกซิเจน
ตายเลย
มาแต่ว่าออกซิเจนหมด
หมดเนี่ย
What the fuck?
พี่จังเลยน่ากลัวจัง
อืม
เขาก็ เขาก็โดนตัวนี้เหมือนกันเนี่ย
ถือปืนฉมวก แล้ว